สวนองุ่นสร้างสุขสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตความคืบหน้าเนาะ นี่ตรงนี้ไว้ปลูกถั่วดินกำลังตากดินอยู่ ถั่วดินกำลังงอกรากแหละ เดี๋ยวเอามาลงถาดเพาะวันนี้นะคะ ถาดเพาะกล้าวันนี้ เรามาดูข้างนอกกันก่อนเลย นี่ดอกไม้ที่ น้องตากฟ้าให้มาก็ยังอยู่นะ มาการเร็ตนะคะ แล้วก็ดาวเรือง ดาวเรืองนี่ดอกก็เริ่มบานบ้างแล้วนะคะ เป็นดาวเรืองฝรั่งเศสเนาะ นี่ถูกใจกับน้ำหมักชีวภาพ อะไรเก๊กฮวยกะอะไรอะ เก๊กฮวยสีอะไรสีขาวสีเหลือง สีเหลืองปะ แล้วสีขาวดอกอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ อันนี้แตงกวานะ ไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมใบมันสวยจัง โอ้ ช่วงนี้ก็ทุกเย็นเลยเนาะ ตอนแรกๆไม่ได้พ่นยา มันก็เลยแบบโดนแมงเต่าทองแหว่งๆไป ตอนนี้ก็เริ่มพ่นทุกเย็นแล้วนะ ตอนเย็นไม่มีเวลาไปไหนแล้วนะ เพราะว่าเห็น แมลงหวี่ขาวอะ่ะ มันมากินน่ะ แล้วก็เริ่มมีแมงหวี่ดำด้วยนะ ตัวเล็กๆ แมงหวี่ไม่ใช่แมงหวี่ตอมตานะ มันเล็กมากอ่ะ อันเนี้ย ทั้งสีขาวทั้งสีดำเลย อันนี้เหลืองๆเนี่ยอะไร มันตายหรือยัง ยังไม่ตายเนี่ย อันนี้แมงอะไรอ่ะ ตัวอ่อนของหวี่ขาวหรือว่าเป็นแมลงอะไรคะ ใครรู้ช่วยตอบทีนะ เพราะว่าแมงหวี่ขาวว่าเราฉีดยาเขาก็ไปนะ ส่วนมากก็จะตายด้วยไปด้วย แต่อีแมงอันเนี้ยมันทนมากเลยอ่ะ เนี่ย แมงอะไร ไม่รู้แมงอะไร อันนี้แมงหวี่ดำตายปะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้แมงหวี่ดำนะ ใช่เปล่า น่าจะใช่แหละ เฮ้ย มันไม่ตายยังอันนี้ตัวใหม่ <laughs> มันยังไม่ตาย แต่หวี่ขาวไม่ค่อยเห็น เอาละหน้าฉีดทุกวัน นี่ไงหวี่ขาวอ้ายไปไหน นี่หวี่ขาว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้แมงหวี่ขาวนะจ๊ะ ก็ลดน้อยลงแหละ เมื่อก่อนนะ เต็มใบเลย ใช้อะไรฉีดเหรอคะ ก็มีพวก อะไรนะ บิเวอเรีย เมไทลเซียม อะไรก็ไม่รู้ พูดชื่อไม่ค่อยถูก อะไรพวกสารชีวพันธุ์น่ะ เอามาหลายตัวนะ ผสมผสมกันไป มีเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยนะ ผสมกันน่ะ แทบทุกอย่างเลย แล้วก็มาฉีดพ่น เอาและฉีดทุกวันมันทนได้ก็ให้มันรู้ไป อย่างน้อยอ่ะ ต้นมันก็โต การดูดน้ำเลี้ยงมันก็น้อยลงแหละ มันอาจจะฆ่าไม่ได้ 100% นะคะ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะเมื่อก่อนนะเกาะใบเต็มเลยตอนที่ว่ายังไม่ได้ฉีดอ่ะ พอมาฉีดแล้วมันก็เริ่มหาย เนี่ย เริ่มหายไปน้อยลงว่าเถอะ บอกเลยว่าน้อยลง ใบก็ดูดีขึ้นงามขึ้น ฉีดมันทุกอย่างแหละ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ถั่วนะ ถั่วฝักยาวเนี่ย ขึงไอ้นี่ให้ละ ถั่วฝักยาวก็ฉีด แต่ฉีดใต้ใบนะคะ คือใส่ถังพ่นใต้ใบ เพราะว่าแมลงมันชอบมากินใต้ใบ ถ้าฉีดบนใบมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ แล้วก็ใส่ผสมน้ำหมักเนาะ ไอ้น้ำหมักนั้นก็หมักมาจาก บอระเพ็ดใบน้อยนา แล้วก็ใบสะเดา แล้วก็ใส่ผงซักฟอกไปด้วย แล้วก็ใส่ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ไปด้วยนะคะ ผสมผสมกันไปเลย มันทนได้ก็ให้มันรู้ไปฉีดมันทุกวัน เพราะเราก็เล่นยาฆ่าแมลงไม่ไหว เหม็นมากอันตรายด้วยนะคะ ก็เลยใช้ของพวกนี้แหละฉีดพ่นเข้าไป เนี่ย อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง มันโดนหงำค่ะ หงำจากไอ้ดอกไม้เนี่ย มันไม่ค่อยได้รับแสงแดด มันก็เลยโตช้าหน่อย เราปลูกผักเราก็อยากปลูกดอกไม้ไว้สวยงามด้วยไง ซ่อนๆอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวดอกดาวเรืองตายหมดใช่ไหม หน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแทน ก็ไม่คิดว่าดอกดาวเรืองมันจะต้นใหญ่ขนาดนี้ไง ไหนบอกเป็นดอกดาวเรืองแคระฝรั่งเศสไง อันนี้เมล็ดพันธุ์นี้เอามาจากสวิตเซอร์แลนด์ เป็นซื้อเป็นซองมา ก็ในรูปมันต้นนิดเดียวอ่ะ พอมัน โตได้สักนิ้วหนึ่งใช่ไหม เราก็หมายถึงว่านิ้วหนึ่งเนี่ย นิ้วชี้เนี่ย เด็ดยอดไง แล้วมันก็แตก แล้วตอนเนี้ยมันได้น้ำหมักอะไรมันก็งามมากเลย อันนี้รุ่นต่อมาเนี่ย รุ่นเนี้ย เราปลูกไล่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปไง เราไม่ได้ปลูกพร้อมกัน ดอกออกแดงๆอ่ะ มีทั้งเป็นชั้นแล้วก็ เป็นเดี่ยว นี่ดอกชั้น อันนี้ดอกเดี่ยว อุ้ย อุ้ย โอ้ย ดูสินะ ออกไปเลย ผักจะพัง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะคะ มาดูถั่วฝักยาวเนาะ เริ่มติดดอกออกผลแล้วนะคะ นี่ฝักเนี้ย ฝักนี้นี่เห็นบานอยู่เมื่อวานนะ วันนี้ ติดฝักละ แล้วก็มีฝักนี้เริ่มยาวละ นี่มันก็จะไปพันกันอยู่ข้างบน หอมกระเทียมก็ยังอยู่ที่เดิม ผักชีก็ยังอยู่นะคะ เวลาเด็ดเราก็ไม่ต้องถอนนะเวลาเด็ดเราเด็ดใบไปกิน เพราะว่าเราไม่ได้ไปขาย นอนทำอะไร ฮะขวัญฟ้าหน้าดำทำอะไรลูกขวัญฟ้า เฮ้ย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 ไม่เอาขวัญฟ้าออกมาผักแม่พังลูก ทำอะไรนะนอนเลยกู กระหล่ำปีดาวแม่จะหักไหมหักไป2 ต้นแล้วนะไอ้ขวัญฟ้า อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่เอามาลงเพิ่มใหม่นะ นี่กระเทียมอันนี้เมลอนนะคะดอกตัวผู้กำลังบานเลยทำไมยังไม่มีดอกตัวเมียเพราะว่าเราเด็ดแขนงจ้ะ เด็ดแขนงจะเอาไว้ข้อที่ประมาณมันข้อที่9ขึ้นไปอ่ะ9 10 11 12อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนับตั้งแต่ใบ แท้ใบแรกอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เห็นไหมเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะออกลูกตามแขนงนะเมลอนเนี่ยเห็นไหมเห็นลูกมันไหมคะเนี่ย ลูกมันจะมี กระเปาะกระเปาะก็คือลูกมันนั่นแหละนั่นคือเกสรตัวเมียส่วนเกสรตัวผู้ก็จะไม่มีลูกติดออกมาด้วยนะคะ จะผสมเมื่อไหร่ก็ผสมเมื่อเกสรของดอกตัวเมียตัวเนี้ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยบานนะคะแล้วก็เอาดอกตัวผู้เนี่ยเกสรอยู่ข้างในเนี่ย เอามา จุ่มกันเลย นะคะมาเกลี่ยเกลี่ยใส่กัน ส่วนแตงโมนะจ๊ะแตงโม รู้สึกว่าจะปลูกเมื่อวันที่19นะทั้งเมลอนทั้งแตงโมเนี่ยวันที่19มกรานะคะอันนี้วันนี้วันที่17กุมภาก็เกือบเดือนแล้วแหละเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะอันนี้เกสร ตัวผู้ แตงโมนะจ๊ะความจริงเขามีเกสรตัวเมียลูกที่มีกระเปาะออกมาแล้วนะแต่เด็ดทิ้งเพราะว่าแตงโมต้องเอาไว้ ลูกที่แบบว่าข้อสูงๆนะคะข้อที่13ขึ้นไป เพราะว่าข้อสูงๆเนี่ยมันจะทำให้ลูกใหญ่ถ้าเราไว้ข้อต่ำๆเนี่ยเขาจะมีเริ่มมีตั้งแต่ข้อที่7 8 9 10อะไรเงี้ย มันจะลูกมันจะเล็ก เพราะว่าต้นมันยังไม่โตแล้วก็ ทีเนี้ยใบเขามีแค่ไม่กี่ใบเขาก็จะเอามาส่งเลี้ยงที่ลูกหมดโอ้อันนี้ฟังเขามานะคะ <laughs> ไม่ได้คิดเอง ลูกมันก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่เอาไว้ข้อสูงๆใบเขามีเยอะแล้วไงเขาช่วยสังเคราะห์แสงได้เขาก็จะโตงั้น อันนี้ไม่ได้พูดเองนะ ฟังเข้ามาอีกทีนึง เลาะดูใน YouTube หลายช่องมากเลย คุณปอน Farming Thailand Project Easy อย่างเงี้ยแล้วก็มีท่านอื่นๆอีกเยอะแยะที่ให้ความรู้สามารถเปิดเข้าไปดูได้ ดูคลิปเดียวก็ซ้ำไปซ้ำมานะคะเอาให้จนแบบ เอาให้แตกไปเลยอันนี้ก็เริ่มเรียนรู้กันไป นี่เมลอนแตงโมต้นไม่ค่อยโตเลยผอมจังเลยแต่เมลอนน่ะต้นอวบนะ นี่ก็ใช้ยาฆ่าแมลงไล่แมลงสูตรเดียวกันนั่นแหละฉีดมันทุกวันเหมือนกัน เริ่มฉีดทุกวันตอนเย็นนะ3 วันแล้ว ตอนแรกก็จะมีแมลงหวี่ขาวมาตอนนี้ก็ ในโรงเรือนก็เริ่มหายนะคะ มันเข้าได้ไงก็ดูดิมุ้งอ่ะขนาด ตา16เรียกตา16ห่างมาก อันนี้แรดิชใช่ไหมเรียกแรดิชใช่ไหมไม่ใช่มันเทศนะแรดิชนะ เนี่ย ผลเริ่มโตละ นี่เห็นไหมแตงโมนี่ไล่เด็ดทิ้งอยู่เมื่อเช้า อันนี้ข้อนี้เอามันหลุดมาได้ยังไงเนี่ยเก็บไว้ก่อน เห็นไหม อันนี้ดอกพรุ่งนี้ก็จะบานละพรุ่งนี้บานละผสมได้แค่ ช่วง9 โมงเช้านะ ผสมเกสรอะ พอแค่ตอนเย็นเนี่ยมันก็เริ่มดอกหุบแล้วมันก็จะ คือผสมมันต่อไปไม่ได้แล้วเพราะดอกมันร่วงไปแล้วนะแล้วถ้าผสมไม่ติด มันก็จะร่วงไปเลยนะลูกมันอะ อันนี้ก็เมลอนนะคะ อีกประมาณสัก 2-3 วันก็ได้ผสมเกสรแล้วมั้งแบบนี้ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่โตมันโตนะคะงามด้วยเมลอนอะ แตงโมต้นมันผอมไป นี่ยอดข้างบนอันนี้เก็บไว้ ลูกกระเปาะข้างบน กล้องมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย ถี่ปลูกถี่เนาะ ปลูกถี่มากเลยจะไม่ถี่ได้ไงไม่มีที่จะปลูก <laughs> ก็เพาะไว้เยอะอะ นี่เป็นแถวเลยทั้งเมลอนทั้งแตงโมสลับกันไปแต่ถามว่าลูกออกมามันจะ ไม่มั่วเหรอคะผสมเกสรไม่เราผสมเองเราไม่ได้ต้องการให้แมลงมาผสม อุ้ยดอกใหญ่มากเลยดอกแตงโม ใหญ่มาก ไม่ใหญ่ได้ไง ทั้งปุ๋ย ผสมเข้าไปแคลเซียมโบรอนนะคะเป็นตัวช่วยเสริมแล้วก็น้ำหมักชีวภาพด้วย เนี่ยเห็นไหม ดอกเมลอนก็ใหญ่นะ ดอกใหญ่สมบูรณ์มากเลย อันนี้แตงไทยเราจะทำแบบแขวนกำลังเรียนรู้แตงไทยว่าเขาออกลูกตามแขนงแบบ เมลอนหรือว่าออกลูกตามซอกแบบแตงโมนะคะอันนี้แตงโม เราจะเรียนรู้กันไปนะคะวันนี้ก็ยัง เพิ่งจะศึกษาแตงไทยเคยปลูกอยู่แต่ว่าปลูกตามพื้นไม่เคยปลูกแบบแขวนนะคะอันนี้เราจะทำแบบแขวน มาดูปลาก่อน น้ำขุ่นแล้วเพิ่งจะเปลี่ยนน้ำไปแค่อาทิตย์เดียวเอง โอ้ แล้วอะไรอ่ะ ขี้อะไรเนี่ยมันคายอาหารหรือว่าขี้มัน นั่นขึ้นมา ทำไมมันสกปรกแบบนี้ อันนี้บ่อปลาคาร์ฟนะคะ อันนี้ปลาหมอชุมพร อันนี้ปลาคาร์ฟ ดูเนี่ยเวลาอาหารออกมาข้างนอกลอยมาข้างนอกมันก็ไม่มากินนะ มันก็จะกินแต่อยู่ข้างในนะไอปลาคาร์ฟเนี่ย นี่เนี่ย16ตัวอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มอยู่อย่างนั้นเนี่ยตัวใหญ่มากแล้วด้วย ปลาหมอชุมพรนี่เอามาเลี้ยง22 มกรานะคะ ตักขี้มันออก มัน ขี้มันลอยขึ้นมา หา ซ่อนตัวไม่ได้หรอกแบบเนี้ย ตักขี้มันต้องตักขี้มันทิ้งนะคะ ขี้มันเริ่มลอยแล้วอ่ะเดี๋ยว อีกไม่นาน ต้องได้เปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ย ขี้มันลอยค่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะวันนี้ต้องล้างบ่อแล้วเพราะขี้ลอยแล้วค่ะขี้เขาลอยแล้ว ขี้ปลาลอยแล้วเราต้องล้างบ่อแล้วก็ขุ่นมากด้วยเดี๋ยวปลาเขาจะไม่กินอาหารเดี๋ยวน้ำมันจะเน่าตาย องุ่น เด็ดใบทิ้งไงให้มันแตกใหม่ เริ่มแตกแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ ต้นกล้าก็แจกเพื่อนๆไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้เพื่อนให้มาเป็นพริกหวานเขาว่างั้น ใช่ปาปริก้าป่ะพริกหวานน่าจะใช่ เนี่ยต้นกล้าก็ แจกอันนี้พริกสีส้มพริกเม็ดเล็กแต่สีส้มอันนี้เรา เมล่อนนะ อันนี้เอาเม็ดมาเพาะเองไม่ได้ซื้อเม็ดมาหรอกซื้อเป็นลูกมาเลยแหละ ก็เราเอาลูกมากินใช่ไหมเอาลูกแก่ๆหน่อยที่สุกที่มาจากห้างเลยนะ ผ่าแล้วก็เอาเม็ดไปล้างนะคะล้างแล้วก็เอามา ใส่น้ำ แช่ไว้สักคืนหนึ่ง หรือว่าไม่แช่น้ำแต่ว่าเอาใส่ทิชชู่เปียกอะ รอจนกว่าเขาจะงอกรากแล้วก็เอามาใส่ขุยมะพร้าวอีกทีหนึ่ง ขุยมะพร้าวนี่ชุบด้วยไตรโคโดมานะคะป้องกันเชื้อรา นะคะ เนี่ยก็เริ่มแตกละ เพิ่งเอามาเสียบไว้เมื่อวานก่อนเนี่ย นี่ก็เป็นวันที่2แล้ว นี่นะคนละพันกัน มีแคนตาลูปกับเมลอนนะคะ เห็นไหมเริ่มแตก มันเริ่มดันขุยมะพร้าวขึ้นมาแล้วนะ อย่าไปเสียบลึกนะคะ เดี๋ยวมันจะเน่ามันจะขึ้นไม่ได้ อันนี้เป็นชุด2ที่จะปลูก ยังทำกระบะไม่เสร็จเลยนะคะ กระบะปลูกเราไม่ได้ไปปลูกตรงนั้นเหมือนเดิมนะเราจะเอามาปลูกตรงนี้แต่ว่าทำเป็นกระบะ เดี๋ยวต้องไปตัดไม้ไผ่ เอามาทำเป็นกระบะอย่างเงี้ย แบบที่เขาขายอะแต่ว่าเราจะไม่เอาใหญ่ขนาดนั้น เราจะเอาแค่สูง30กว้าง30นะคะ อย่างเงี้ย คือเราตอก อันนี้เรียบร้อยนี่เราไปซื้อแบบเป็นม้วนมาใช่ไหม ความกว้าง90เซนอะ พลาสติกปูพื้นเนาะ เพราะว่ารดน้ำไปเนี่ยมัน น้ำสามารถซึมออกได้นะ น้ำจะไม่ขังข้างในนะคะ ความกว้าง90ใช่ไหม แล้วก็ความยาวนี่ กี่หลา25หลามั้ง อันนี้เราก็มาตัดเป็นวัดซะ3เมตรนะคะ เนี่ยเราก็ทำ อย่างเงี้ย เราจะเอาแค่ ข้างในเนี่ย30แต่ว่าเราเน้นความลึกของดินนะคะ เราข้างในเราจะไม่เอากว้าง เราจะไว้ปลูกเมลอนนะ แล้วก็วางวางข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 วางไปอย่างเงี้ย เพราะว่าเรามีลวดข้างบนเอาไว้โยงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไม้ไผ่มาทำเป็นลำขวางไปอย่างนี้ นู่นอะไม้ไผ่อะยังไม่พอ <laughs> เดี๋ยวต้องไปตัดอีก ได้มาแค่นั้นก่อน โอ้ยลิกกี้ทำอะไรองุ่นแม่พังหมดเลย โอ้ยมีหมามีแมวก็อย่างนี้นะคะ มีหมามีแมวต้องมีโอนะ แต่มีหมามีแมวนี่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พังหลายอย่างมากเลยกับหมากับแมว โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือโตมากกว่านี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู นะคะ ตอนนี้แตงโมก็ยังนี่ อันนี้อ่ะพรุ่งนี้เกสรบานแน่เลย เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ